ใช่
มั่นใจไหมครับ
มั่นใจ
มั่นใจว่าใช่
มั่นใจค่ะ ว่าใช่แน่นอน
ต้นอะไรครับ
ต้นค่ะ
พอนิวหาข่าได้นะคะ ก็เริ่มที่จะประยุกต์วิธีการหาข่าที่ต้องดูและดมจากเง่าใต้ดินค่ะ และนำไปสู่การหากระชายได้สำเร็จค่ะ ลองสังเกตดูสิ
นิดเดียวอีกนิดเดียว นี่มันเป็นขมิ้นเหรอคะขมิ้นหรืออะไรเนี่ย อืม
อะไรนิว
กระชาย
ดูยังไงคะ
มันจะเหลือง
โอ้โห เป็นไงนิว กว่าจะเจอ กว่าจะเจอกระชาย นิวจำได้ไหมว่า
มันยากมาก
นิวจำได้ไหมว่านิวเดินผ่านดงกระชายไปกี่ครั้ง
แล้วพี่รู้ไหมว่ามันเป็นกระชายอ่ะ
<laughs> เราเดินผ่านดงกระชายไปไม่รู้กี่รอบแล้วนิวนะ เออ เพราะอะไรเราถึงเดินมองข้ามผ่านมันไปเลยอ่ะ
เพราะเราไม่ได้ไปดูมันว่ามันใช่หรือเปล่าแล้วเราก็ไม่ได้เด็กขึ้นมาว่ามันคืออะไร
อืมใช่ไหมเออถ้าสมมตินิวนะตั้งแต่แรกนิวสันนิษฐานว่ากระชายเนี่ยสิ่งที่เราได้มาคือเง่าที่อยู่ใต้ดินนะเราต้องหาแล้วแหละว่าหน้าตาของต้นมันเป็นยังไงด้วยการขุดนี่แหละขุดดูแล้วดมแบบที่นิวทำเนี่ยแหละ ถ้าเรานะใช้วิธีการนี้ตั้งแต่ทีแรกเนี่ยเป็นไง
ก็เสร็จหมดแล้วก็เร็วด้วย
อ่าใช่ไหมอ่าแต่พอเราไม่ได้ใช้วิธีการสันนิษฐานจากสิ่งที่เรามีเนี่ยเป็นยังไงคะ
ก็ทำให้งานช้าลง
อืม แทนที่จะได้กินข้าวยำตอนเช้าตอนนี้จะได้กินข้าวยำตอนไหนแล้วเนี่ย
ตอนตอนเที่ยงแล้วค่ะ ยังไม่ได้กินข้าวเลย
ว่าน้องทั้งสองคนเนี่ยทั้งๆที่มีทรัพยากรอยู่ในมือเนี่ยแต่ก็ไม่ได้ใช้ให้เป็นประโยชน์เขาก็ยังคงคิดอยู่ในกรอบเดิมๆของเขาแล้วก็พยายามใช้ประสบการณ์อย่างน้องผู้หญิงก็ใช้ประสบการณ์ของตัวเองที่มีอยู่แล้วน้องผู้ชายเองก็คิดจากยากไปสู่ง่ายเพราะฉะนั้นถ้าถ้าทั้งสองคนเนี่ยอาจจะต้องเติมเพิ่มในเรื่องของการคิดออกนอกกรอบด้วยก็จะทำให้เขาเข้าใจแล้วก็ใช้ทรัพยากรให้เป็นประโยชน์มากขึ้น
มาแล้วค่ะ
โอ้ ได้ครบทุกชนิดหรือเปล่าคะ
โอ้ยของมันแน่ ครบค่ะ
ครบนะคะแต่
ครบเลย
ครึ่งชั่วโมงค่ะกว่าจะหาเจอ แม้จะใช้เวลาในการหาเยอะไปหน่อยนะคะแต่ว่าเด็กๆก็ได้เรียนรู้ฝึกการช่างสังเกตเชื่อมโยงสิ่งที่มีไปสู่ผลสำเร็จที่ต้องการได้ค่ะซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะมีความสำคัญแล้วก็เป็นสิ่งที่ผู้ใหญ่นั้นไม่ควรมองข้ามเลยทีเดียวค่ะหลังจากได้ของแล้วนะคะกะก็สอนวิธีการทำข้าวยำสูตรโบราณค่ะซึ่งเด็กๆก็ตั้งอกตั้งใจช่วยเป็นลูกมือตัวน้อยๆได้เป็นอย่างดีใช้เวลาเพียงไม่นานนะคะข้าวยำหน้าตาดีดีแถมมีคุณค่าทางสารอาหารและทางจิตใจชามนี้ก็ออกมาให้เด็กๆได้ลองลิ้มชิมรสชาติแล้วละค่ะซึ่งจะอร่อยหรือว่าไม่อร่อยนั้นนะคะก็ต้องลองดูสีหน้าและแววตาของคนกินทั้งหมดดูเอาเองค่ะ
ไปที่วัดอะแต่ว่าที่
แล้วก็ตำอย่างนี้หอมน่ากินมาก
แค่การตามหาผักและสมุนไพรหลังบ้านนะคะ ถ้าผู้ใหญ่นั้นมีวิธีการที่ดี ก็จะสามารถต่อยอดกระบวนการการเรียนรู้ของเด็กๆได้อย่างมากมายเลยล่ะค่ะ ซึ่งกระบวนการทางความคิดนะคะ ความช่างสังเกตหรือว่าการให้เหตุผลที่เด็กๆได้แสดงออกนั้นนะคะ พี่ได้เชื่อว่าสิ่งนี้นั้นมีความสำคัญมากกว่าจุดหมายปลายทาง หรือว่าผลสำเร็จอีกนะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะผู้ใหญ่น่าจะได้เรียนรู้นะคะ ในการต่อยอดความคิด หรือว่าต่อเติมเสริมให้เต็มในสิ่งที่ขาดพร่อง และชื่นชมในสิ่งดีงามของเด็กๆนะคะ เพื่อให้พวกเขานั้นเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่กล้าเก่งและเป็นคนดีในอนาคตค่ะ และสำหรับใครนะคะที่พลาดชมรายการพลเมืองเด็กตอนเย็นนะคะ สามารถรับชมย้อนหลังได้ในวันพฤหัสและวันศุกร์เวลาตีห้าครึ่งทางทีวีไทยทีวีสาธารณะแห่งนี้ วันนี้ทีมงานพลเมืองเด็กต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
เฮ้ยเฮ้ย จริงอ่ะ ใช่จริงโอ้ยต้องขอเจ้าของบ้านก่อนที่จะเข้าบ้านเขาเนี่ย
ในที่สุดก็เจอนะจอมปลวกเนี่ย หากันตั้งนาน
จะตายพอดีเลย
<laughs>